ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ของนางสาวชนทิชาสอนฤทธิ์ โรงเรียนชุมชนโคกม่วงเผอิญศรีภูธรอุปถัมภ์ค่ะ ข้อมูลทั่วไป ชื่อนางสาวชนทิชาสอนฤทธิ์ เกิดวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2536 ปัจจุบันอายุ 27 ปี การศึกษาจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานี เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2561 อายุราชการ 2 ปี 7 วันค่ะ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูประจำชั้น ชั้นอนุบาล 2 เป็นครูเวรประจำวัน วันพุธ รับผิดชอบงานด้านบริหารงบประมาณ เป็นเจ้าหน้าที่บัญชีของโรงเรียน และรับผิดชอบโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับประถมวัย การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ประกอบไปด้วย 2 ด้านนะคะ ด้านที่ 1 คือด้านการปฏิบัติตน และด้านที่ 2 คือ ด้านการปฏิบัติงานค่ะ วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น และร่วมทำกิจกรรมตอนเช้า การเข้าแถวเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติ เพลงสดุดีจอมราชาร่วมไปกับเด็ก ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการ การมาปฏิบัติงานตามเวลาราชการ การแต่งกายตามระเบียบ การปฏิบัติตามกฎหมายที่เคร่งครัดด้วยการปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เช่นการทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับศาสนา เห็นความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน เช่น การเข้าร่วมรับฟังเทศน์มหาชาติที่ทางวัดตะโกจัดขึ้น และกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น อย่างเช่นการเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีวันลอยกระทงร่วมกันกับนักเรียน วัฒนธรรมของชาติ อย่างเช่นการเข้าร่วมกิจกรรมวันอาเซียนเป็นต้นค่ะ และการมีจิตบริการและจิตสาธารณะ อย่างเช่นการช่วยเหลือจิตอาสาที่มาทำประโยชน์ให้กับโรงเรียน คอยดูแลคอยต้อนรับ และการต่อต้านการกระทำของบุคคลที่ส่งผลกระทบเชิงลบต่อบุคคลโดยรวม ข้าพเจ้ารู้จักที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ชี้แนะเมื่อบุคคลนั้นทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องค่ะ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาบุคลิกภาพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ติดตามข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นในช่วงของสถานการณ์โควิด เรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน การไม่อาศัยวิชาชีพมาสร้างรายได้ให้กับตนเอง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถค่ะ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพ เช่น งานวันครู งานวันเกษียณ เป็นต้น รู้จักให้ความรักความเอาใจใส่ ช่วยเหลือให้บริการผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ทำงานตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานและชุมชนตามความสามารถที่ทำได้ ไม่ปฏิบัติตนที่ไม่เหมาะสมต่อผู้เรียน ทั้งทางกายวาจาและจิตใจ รู้จักทำงานร่วมกันกับผู้อื่น ด้วยความช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหมือนครอบครัว เป็นพี่เป็นน้องกัน รู้จักปลูกฝังเด็กให้รักและตระหนักในสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในท้องถิ่นของตนเอง ปฏิบัติตนในการเป็นพลเมืองที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนค่ะ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าศึกษาและหาความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ว่ามี 3 ห่วง คือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล ความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และมี 2 เงื่อนไข คือความรู้คู่คุณธรรม นำไปสู่การเตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ข้าพเจ้าสามารถนำมาเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตการประกอบอาชีพของตนเองได้ ในทางการประกอบอาชีพสามารถนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เช่น การประดิษฐ์ผลงานจากไม้ไอติม การทำดอกไม้จากถุงนม เป็นต้น การนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์ ในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน และการประหยัด อย่างเช่น การออมเงิน การเป็นแบบอย่างในเรื่องการประหยัด อย่างเช่น การนำวัสดุเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ค่ะ จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตามตารางการจัดกิจกรรมประจำวันของระดับชั้นอนุบาล 2 มีการเตรียมความพร้อมในเนื้อหาก่อนการจัดกิจกรรม ให้ความสำคัญกับผู้เรียนทุกคน ให้ความช่วยเหลือ อย่างเช่น การไปเยี่ยมนักเรียนที่เจ็บป่วยที่โรงพยาบาล ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามความสนใจหรือความตั้งใจ เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ เช่น การให้เด็กเข้าไปเรียนรู้ในมุมหนังสือ กิจกรรมการทำความสะอาดที่ครูทำร่วมกับเด็ก เป็นการปลูกฝังและเป็นแบบอย่างการปฏิบัติที่ดีให้กับผู้เรียนค่ะ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มีความภูมิใจในการเป็นครู มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ สร้างสรรค์สื่อการสอนในการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ เสนอแนะชี้แจงแนวทางต่างๆ ที่มีความสำคัญเหมาะสมต่อการพัฒนาผู้เรียน พัฒนาสถานศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนค่ะ การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาประถมวัยและหลักสูตรสถานศึกษามาสู่การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ไปสู่การจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอน การใช้สื่อเทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ ในการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ไปสู่การวัดผลและประเมินผลพัฒนาการของผู้เรียนค่ะ ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น การทดลองทางวิทยาศาสตร์ การทำโครงงาน การเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เป็นต้น เลือกใช้สื่อเทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียนค่ะ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยประเมินตามสภาพจริง จากการสังเกต การบันทึกพฤติกรรมคำพูด จากเกณฑ์ที่กำหนดตามจุดประสงค์การเรียนรู้ คุณภาพผู้เรียน ให้นักเรียนมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้านที่เหมาะสมตามวัยค่ะ
นี่จะเป็นการเดินตัวหนอนนะคะ ของน้องอนุบาล 2 เอามาค่ะ มาค่ะ มา
การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ในบรรยากาศที่ดี อากาศถ่ายเท มีความปลอดภัย มีมุมการเรียนรู้ส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ มีกระบวนการคิดและทักษะชีวิต ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือโดยศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อเป็นการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน เช่น การออกเยี่ยมบ้าน และมีการอบรมและปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาตนเองได้ตามวัย ตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมการอบรม มาพัฒนางานในหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน และงานที่ได้รับมอบหมาย สามารถพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียนได้อย่างเหมาะสมค่ะ การทำงานเป็นทีม โรงเรียนของข้าพเจ้าทำงานเหมือนครอบครัว เป็นพี่เป็นน้อง คอยช่วยเหลือกัน มีการประชุมพูดคุยในการดำเนินงาน แนวทางการทำงาน เพื่อให้การทำงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คอยช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนากิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาโรงเรียนและผู้เรียนเป็นหลักค่ะ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสมค่ะ ในด้านงานบริหารงบประมาณ เป็นเจ้าหน้าที่บัญชีของโรงเรียนค่ะ การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ในด้านการใช้ภาษานำมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน อย่างเช่นให้เด็กเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ ผ่านการท่อง และการใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆ ที่เหมาะสมกับวัย ในทางเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ เช่นการใช้โซเชียลมีเดียไลน์ในการสื่อสารติดต่อกับผู้ปกครอง และความรับผิดชอบในงานอื่นๆ ให้งานพัฒนาไปในทางที่ดีและถูกต้องเหมาะสมค่ะ
ร่างกายของฉัน Hair ผม Head ศีรษะ Ear หู Eye ตา Nose จมูก Mouth ปาก Cheek แก้ม Chin คาง Neck คอ Shoulder หัวไหล่ Arm แขน Hand มือ Finger นิ้วมือ Knee เข่า Leg ขา Foot เท้า Sit down please.
สำหรับการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ